สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะมานำเปลือกไข่นะคะ นำมาโขลก ใส่ครกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ครกนะคะที่ พี่เกษตรไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็ จะ นำเปลือกไข่นะคะ มาโขลกรวมกับ ถ่านนะคะ เพื่อปรับสภาพดินในกระถางของเรานะคะ แล้วก็เปลือกไข่นี่จะมีแร่ธาตุค่ะ ทำให้ดินของเรา มีสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ต้นไม้ร่วนซุยด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไปโขลก ถ่านก่อน เราก็จะนำถ่านใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครกที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็จะโขลกให้ละเอียดเลย ก็จะได้ปริมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโขลก เปลือกไข่กันนะคะ แล้วก็จะนำเปลือกไข่ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เทมาผสมกันเลยนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรานำไปใส่กระถางต้นไม้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแก้วกาญจนานะคะของพี่เกษตร เดี๋ยวเราก็จะนำใส่ตรงช่วงโคนกันเลยนะคะ แล้วก็ ใส่รอบๆเลยนะคะทุกคน ก็จะพรวนดินเขานิดๆเพื่อให้ดินของเขาร่วนซุยนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะนำดินมาใส่เพิ่มอีกนิดนึง อันนี้พี่เกษตรผสมทรายด้วยนะคะ ดินของเขาจะร่วนซุยแล้วก็จะทำให้อ่า พืชกระถางของเราเจริญงอกงามนะคะ ใบของเขาก็จะ สวยนะคะ แล้วก็ จะแตกหน่อให้เรา เยอะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแก้วกัญจนานะคะ ต่อไปก็จะเป็นลิ้นมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ นำไปตั้งใน ห้องนอนนะคะ หรือมุม ห้องรับแขกนะคะ เราก็จะนำเปลือกไข่กับถ่านนะคะ ใส่รอบๆเหมือน ก็จะหกบ้างนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วเอ่อไม่ใช่แก้วมังกรสิพูดผิด อ่า ว่านหางจระเข้นะคะ เมื่อกี้พูดผิดขอโทษนะคะ แล้วก็จะเอา ถ่านกับไข่ที่โขลกนะคะโรยลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้อ่า ว่านหางจระเข้ที่เจริญงอกงามแล้วก็แตกให้เรานะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ จะเป็นว่านหางจระเข้ส่วนต้นอันนี้ก็คือสมุนไพรนะคะ แก้ปวดขา นำมาต้มดื่มนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง แล้วก็โรยไข่ลงไปเลย ลมอาจจะแรงบ้างนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะคะ ซึ่งพี่เกษตรปลูกใส่ ถุงดำนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา เปลือกไข่กับถ่านนะคะ ใส่ตรง โคนถุงนะคะ ค่ะ แล้วก็นำ เอ่อเปลือกไข่นะคะ ใส่ตรงโคนถุงเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับของเราก็จะเจริญงอกงามดินร่วนซุยนะคะ กับ ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วก็ถ่านป่นนะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ